โบยเนื้อย่างจะเนื้อย่าง มันบ่แม่นเนื้อย่างนี่เป็นเนื้ออบ บ่ เนื้อ เนื้ออบงาโบยเลิศสะแมนแตนเลยโบยเบิ่งสีตำบักหุ่งเลิศสะแมนแตนเลย เทเลยเนาะจ้าเนาะจวก โบย เลิศค่ะเลิศโบยบาทที่นี่มาเบิ่ง ตำบักหุ่งปลาแดกตอนมีไข่ต้ม อย่างนี้ ไอ้นั่นไหมเนี่ยก็ล่ะเนื้อย่าง เนื้อย่างเนื้อย่างง่าว่าว่าสินึกออก มีผักพร้อม เลิศสะแมนแตนบัดที่นี่ยายชมพู่สิใส่อีหยังพิเศษพิเศษ พิเศษที่แฟนคลับบ่เคยเห็นจักเทีย แฟนคลับกำลังสิเห็นตอนนี้มาเบิ่งยายผู้สิใส่อย่างพิเศษสุดๆนี่เห็นบ่ พิเศษสุดๆก็คือเพิ่นเอิ้นอีหยังล่ะนี่ เลิศสะแมนแตนเลยตาเชอร์มาน เป็นวิตามินเนาะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างนี้คอลลาเจนไฮโดรไลซ์จากป่าโบเลยสมันแตนเลยขันอ่านผิดกับยาดากันได้จ้ะตาเชอร์มานคอลลาเจนโบเลยสมันแตนเลยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่นี่นี่ นี่ ไม่สุดเอี่ยมอ่อง ที่แฟนคลับยังไม่เคยเห็นจะกินกับปลาแดกส้มตำปลาแดกนะคะเชอร์มานเชอร์มานเลิศสแมนแตนเลย อาหารเสริมเชอร์มานคอลลาเจนเบาเลยสแมนแตนเปิดผอบพบเชอร์มานวิตามิน เสริมอาหารใส่ช้อนเดียว เป็นเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไข่ด้วยนะคะ ใส่ไข่ด้วยค่ะ ใส่ไข่ด้วย กระจงกระจาย ใส่ไปช้อนหนึ่งใส่อันนี้ด้วยค่ะ ใส่ทุกอย่างเลยนะคะ จะใส่น้ำดื่มก็ได้นะคะ ใส่น้ำดื่มใส่เครื่องดื่มใส่ทุกสิ่งทุกอย่างใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลย โบเลยสมันแต่เลยปุ่นนะเมดเกียงลิ้น เหลืออยู่ในนี่ โบย ใส่วันละช้อนนี่ใส่อาหาร เป็นอาหารเสริม แล้วครั้งการันตีเลยเห็นบ่เลิศสมันแต่เลยโบยอาหารเสริมนะเห็นบ่ เป็นอาหารเสริมใส่ไข่ใส่อาหารใส่น้ำดื่มใส่ได้ทุกอย่างนะคะ ที่แน่ๆเอาใส่ปากโบ๊แซ่บสำแมนแต่นแซ่บไม่รู้ว่ากันว่าพี่เราคือลืมมาแล้วกับชาวนาชาวรังที่ว่านี่บ่เป็นเชอร์มานเชอร์มานเชอร์มานคอลลาเจน อาหารเสริมเสริมเสริมเพื่อสุขภาพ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  กินแล้วผิวจะดีจะสวย ผัวรักผัวหลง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 